เมืองโบราณศรีเทพ เป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย เพราะเป็นพื้นที่ที่ปรากฏร่องรอยหลักฐานสำคัญของประวัติศาสตร์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการตั้งถิ่นฐานที่อยู่อาศัยของมนุษย์ที่มีมาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ รวมไปถึงวัฒนธรรม ทวารวดีและขอมโบราณ ตามหลักฐานทางโบราณคดีและการขุดค้นพบ มีการพบโครงกระดูกมนุษย์ที่มีอายุเก่าแก่ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ปี และยุคทวารวดีที่มีความเก่าแก่ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปี ก่อนที่มันจะถูกทิ้งร้างด้วยสาเหตุหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ ภัยโรคระบาดร้ายแรง หรือปัญหาภัยแล้ง ในราวปลายพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ต้นพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า อันเป็นช่วงก่อนที่วัฒนธรรมสุโขทัย และอยุธยาจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาแทนที่ ในบริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสัก และมีการพัฒนาการตั้งถิ่นฐานที่อยู่อาศัยของมนุษย์อย่างต่อเนื่อง มาจนเท่าถึงปัจจุบัน เมืองโบราณศรีเทพนั้น ตั้งอยู่ในอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ห่างจากตัวเมืองประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตร เมืองโบราณแห่งนี้มีลักษณะเป็นเมืองซ้อนเมืองที่มีเนินดินสูงล้อมรอบคล้ายกำแพงเมือง และบริเวณด้านนอกของเนินดินมีบึงน้ำขนาดใหญ่ล้อมรอบอีกชั้นหนึ่ง โดยรอบเมืองมีเนื้อที่ประมาณ สองพัน ไร่เศษ และมีกำแพงเมืองที่ก่อด้วยดินล้อมรอบมีคูเมืองนอกกำแพง และประตูเมืองทั้งสี่ทิศ ภายในเมืองมีปรางสมัยลพบุรีอยู่สององค์ เรียกว่าปรางองค์พี่และปรางองค์น้อง ทางทิศเหนือนอกกำแพงเมืองออกไปมีสนามสองแห่ง ชื่อสะแก้วและสะขวัญ ในสมัยก่อนเมืองศรีเทพ ต้องส่งส่วยน้ำจากสระทั้งสองนี้ เพื่อนำไปใช้ทำน้ำพระพิพัฒน์สัตยา เพราะถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมและศาสนาในประวัติศาสตร์ไทย ทั้งทวารวดี และขอม เมืองโบราณศรีเทพ จึงมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งในการศึกษาประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของประเทศไทย ที่มีการสืบสานสิ่งที่อยู่อาศัยของมนุษย์ในอดีต และเป็นเครื่องหมายของการผสมผสานวัฒนธรรมและศาสนาในประวัติศาสตร์ไทย วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับโบราณสถานและสถานที่สำคัญของเมืองโบราณศรีเทพ ปรางสองพี่น้อง ปรางสองพี่น้อง มีลักษณะเป็นปรางสององค์ ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงขนาดใหญ่ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเช่นเดียวกับปรางศรีเทพ มีประตูทางเข้าทางเดียว และจากการขุดแต่งทางโบราณคดี พบทับหลังที่มีจำหลักเป็นรูปพระอิศวรอุ้มนางปารพตี ประทับนั่งอยู่เหนือโคอสุภราช ซึ่งลักษณะของทับหลังและเสาประดับกรอบประตูเป็นสิ่งกำหนดอายุของปราง ซึ่งอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก และพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด เป็นศิลปะของแบบบาปวน ต่อนครวัด และได้มีการสร้างปรางองค์เล็กเพิ่ม โดยพบร่องรอยการสร้างทับกำแพงแก้วที่ล้อมรอบปรางองค์ใหญ่ ซึ่งอยู่ใต้ปรางองค์เล็ก และยังมีการก่อปิดทางขึ้นโดยเสริมทางด้านหน้าให้ยื่นออกมา และก่อสร้างอาคารขนาดเล็กทางทิศเหนือเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ ระหว่างองค์ปรางทั้งสองแห่งคือปรางสองพี่น้อง และปรางศรีเทพจะมีกำแพงล้อมรอบและมีอาคารประรำพิธีขนาดเล็กกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป แสดงให้เห็นถึงลักษณะการวางผัง ในรูปของศาสนสถานศิลปะขอม แบบเดียวกับที่พบในภาคอีสานของประเทศไทย ปรางศรีเทพ ปรางศรีเทพ ถือเป็นสถาปัตยกรรมแบบศิลปะขอม หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ลักษณะของปรางสร้างด้วยอิฐและศิลาแลง ฐานล่างก่อด้วยศิลาแลงเป็นฐานบัวลูกฟัก แบบเดียวกับสถาปัตยกรรมขอมทั่วๆไป เรือนธาตุก่อด้วยอิฐ ในการขุดค้นบริเวณนี้ พบชิ้นส่วนทับหลัง รูปลายสลัก ราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก และพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ซึ่งน่าจะเป็นการสร้างเพิ่มหลังจากโบราณสถานเขาคลังใน ต่อมาประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบแปด มีการพยายามจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่แต่ไม่สำเร็จ โดยได้พบชิ้นส่วนทิ้งกระจัดกระจายจำนวนมาก เขาคลังใน เขาคลังในนั้นเชื่อกันว่าเป็นที่เก็บอาวุธและทรัพย์สมบัติต่างๆ จึงเรียกว่า เขาคลัง มีการก่อสร้างประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสอง และพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ใช้ศิลาแลง เป็นวัสดุหลักในการก่อสร้าง ที่ฐานมีรูปปูนปั้นบุคคลและสัตว์ประดับ เป็นศิลปะแบบทวารวดี มีลักษณะศิลปะแบบเดียวกับที่พบที่เมืองคูบัว โบราณสถานบ้านโคกไม้เดน จังหวัดนครสวรรค์ และวัดนครโกษา จังหวัดลพบุรี จะเห็นว่าเขาคลังในตั้งอยู่เกือบกลางเมืองลักษณะทางผังเมือง จะคล้ายกับเมืองทวารวดีอื่นๆ เช่น เมืองนครปฐมโบราณ เมืองคูบัวที่ราชบุรี และจากรายละเอียดปูนปั้นบุคคล หรือลวดลายแบบเดียวกับที่พบที่เมืองคูคล้าย เขาคลังนอก เขาคลังนอก เป็นสถาปัตยกรรมเนื่องในวัฒนธรรมทวารวดี เช่นเดียวกันกับโบราณสถานเขาคลังใน เป็นมหาสถูปที่ขุดพบในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหลือเป็นฐานขนาดสูง ห้า เมตรก่อด้วยศิลาแลง โบราณสถานส่วนนี้ ถูกเสนอให้เป็นมรดกโลกและปรางสองพี่น้องเป็นปรางสององค์ ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงขนาดใหญ่ จากการขุดแต่งทางโบราณคดี พบทับหลังที่มีจำหลักเป็นรูปพระอิศวรอุ้มนางปารพตีประทับนั่งอยู่เหนือโคอสุภราช ซึ่งลักษณะของทับหลังและเสาประดับกรอบประตูเป็นสิ่งกำหนดอายุของปราง ราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก และพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด เป็นศิลปะของโบราณ ปรางฤาษี ปรางฤาษี ถือเป็นโบราณสถานขอมในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ห่างจากเมืองศรีเทพประมาณ สาม กิโลเมตร เป็นปราสาทที่ก่อด้วยอิฐไม่สอปูน ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลง ขนาดไม่สูงนักด้วยสถาปัตยกรรมแบบขอมหันหน้าไปทางทิศตะวันออก และมีอาคารขนาดเล็กในบริเวณเดียวกัน ล้อมรอบด้วยแนวกำแพงก่อด้วยศิลาแลง ฐานมีแผนผังเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านละ เจ็ดจุดห้า เมตร ปรางมีแผนผังสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุมไม้ ยี่สิบ ด้านละ สี่จุดห้า เมตร ยอดปรางทำมาจากหินทรายสีเทาทรงกลม ค้นพบทางตะวันตกเฉียงเหนือของโบราณสถาน กรอบประตูมีหน้าบันลักษณะวงโค้งสูง พบมากในศิลปะขอมแบบสมโบไพกุก เสาแปดเหลี่ยมประดับกรอบประตูแปดเหลี่ยม พบครั้งแรกในศิลปะขอมแบบกุเลน หน้าปราง ประธานพบอาคารก่อด้วยศิลาแลงคาดว่าเป็นโคปุระและบรรณาลัย พบโบราณวัตถุเนื่องในศาสนาฮินดูได้แก่ ศิวลึง ฐานประติมากรรม และชิ้นส่วนคนทิ ศาลเจ้าพ่อศรีเทพ ศาลเจ้าพ่อศรีเทพนั้น ถือเป็นที่ประดิษฐานของเจ้าพ่อศรีเทพ ซึ่งเป็นที่เคารพเชื่อถือของชาวอำเภอศรีเทพ และบริเวณใกล้เคียงเป็นอย่างมาก โดยจะมีการจัดงานประเพณีบวงสรวงขึ้นทุกปี เดิมศาลนี้จะตั้งอยู่นอกคันดินเมืองโบราณศรีเทพ ต่อมาย้ายมาตั้งในบริเวณด้านในประตูแสนงอน ประตูด้านทิศตะวันตก ทางเข้าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพในปัจจุบัน ตัวศาลมีลักษณะเป็นอาคารไม้ทรงไทยสองหลัง อาคารด้านหน้าใช้เป็นที่ประดิษฐานเจ้าพ่อศรีเทพ ส่วนอาคารด้านหลังใช้เป็นอาคารอเนกประสงค์สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า องค์เจ้าพ่อนั้นเดิมใช้ประติมากรรมรูปเคารพที่ได้จากเมืองโบราณศรีเทพ มาประดิษฐานเป็นองค์สมมติ ต่อมาประมาณปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า องค์เจ้าพ่อถูกโจรกรรมไป ประชาชนที่เคารพนับถือจึงได้แกะสลักองค์เจ้าพ่อขึ้นใหม่ตามจินตนาการและความเชื่อ และเพื่อใช้เป็นรูปเคารพประจำศาลเจ้าพ่อศรีเทพสืบมาจนเท่าถึงปัจจุบัน หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยค่ะ